อาทิตย์ฉายสาดแสงไป ในท้องฟ้า บอกเวลาฟ้าสีทองของวันใหม่ มวลวิหกโบยบินจากถิ่นไป ย้ำเตือนให้บอกสัญญาณการตื่นนอน เราชาวพุทธจุดแสงธรรมในย่ำเช้า เพื่อรับข่าวพุทธธรรมคำสั่งสอน เพื่อประโยชน์ความสว่างทางสัญจร หมั่นสังวรสำรวมใจให้มั่นคง ฟังฟังเถิดพระประเสริฐจะชี้แนะ ตามติดแกะรอยพระธรรมน้อมนำส่ง ช่วยสนองพุทธศาสตร์ชาติจำนง เพื่อดำรงชีวิต ติดพระธรรม แสงตะวันส่องฟ้าเวลานี้ เตรียมพื้นที่รับวันใหม่ใสเลิศล้ำ ประสานกายพร้อมใจให้น้อมนำรับเสียงธรรมวันใหม่ ใจเบิกบาน เมื่อฟ้าแจ้งแสงทองสาดส่องโลก ประตูโชคเปิดกว้างทางสดใส อย่าทอดทิ้งตัวเราให้เปล่าไป รู้หรือไม่ชีวิตนั้นสั้นเหลือเกิน คืนละวันหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะรับอรุณ ในเช้าของวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้มาเรียกให้เราลุกปลุกให้เราตื่นฟื้นขึ้นมาในการที่จะมาทำหน้าที่ ของตัวของตน มารับเอาแสงเงินแสงทองแสงธรรมของ วันใหม่ เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลแก่ชีวิต ฉะนั้นพยายามเรียกตัวเองให้ลุกปลุกตัวเองให้ตื่นนะโยมนะ ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าเจริญตามรอยบาทพระศาสดา เพื่อโลกาจะได้สงบ ร่มเย็น เอาละญาติโยมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในเช้าของวันนี้ก็จะได้ หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง โดยเฉพาะสารธรรมที่จะนำมาพูดในค่ำคืนในเช้าของวันนี้ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญมาก ดังที่พระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าคนเราค้าขายก็หวังผลกำไร ทำบุญก็เหมือนกันเราก็หวังผลอยากในอยากที่จะได้บุญ บางท่านบางคนพอ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็อธิษฐานขอให้ ตัวเองประสบพบเจอกับสิ่งนั้นสิ่งนี้โชคดีมีความสุขก็ว่ากันไปนะครับ ฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากเราท่านทั้งหลายในฐานะเราเป็นชาวพุทธวิถีชีวิตของเราก็จะเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านี้ อยู่เป็นประจำ นะ เขาบอกเอาไว้ว่าทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจจะทำการสิ่งใดจิตใจเป็นสำคัญ นะจิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอาได้ให้แล้วมันจะเบาถ้าคิดจะเอาแล้วมันจะหนัก นะให้แล้วเบากายเอาแล้วหนักใจนั่นเองฉะนั้นก็ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ควรที่จะ ใส่บาตรนะโยมนะโยมด้านไหนที่สะดวกในการที่จะใส่บาตรได้ หรือ ใครที่ไม่สามารถในการที่จะใส่บาตรได้เนื่องจาก มีเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างเป็นองค์ประกอบก็คือไม่มีวัดไม่มีพระมาบิณฑบาต เห็นคุณแม่ สมพรบุญเพ็งเนี่ยก็หุงข้าวเตรียมหาอาหารใส่บาตรทุกเช้าเลยนะ โยมสุรพลลอยเต้อย่างนี้นะชาวพุทธของเราก็จะถือหลักว่าให้ทานก่อนกินสมาทานศีลก่อนไปแล้วก็ทำจิตทำใจก่อนหลับก่อนนอน ให้ทานก่อนกินก็คือ เอาข้าวปากหม้อนี่ถวายวัดหรือว่าถวายพระก่อนให้ท่านได้ฉันก่อน นะจะได้เป็นสิริมงคลแก่เรา ธรรมภาพสมัยเป็นเด็กเนี่ยยายแกก็จะห้าม ดังนั้น ข้าวปากหม้อนี่ต้องได้ใส่บาตรให้กับพระ นะ ฉะนั้นก็เลยอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญมากทำบุญให้อธิษฐานทำทานได้ตั้งใจนั่นแหละโยมจะทำการสิ่งใดจิตใจเป็นสำคัญการที่จะได้บุญมากไม่ได้บุญมากพระอาจารย์ก็ ชี้แนะหรือว่าบอกอยู่เป็นประจำว่าต้องอยู่สี่อย่างเป็นองค์ประกอบ นะ ประกอบยังไงโยมก็คือ วัตถุทานบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนี่ก็จะได้บุญมหาศาลนั่นเอง ใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญมากโยม การตักบาตรพระนะโยม การตักบาตรพระก็เป็นกิจกรรมที่นิยมทำกันมากที่สุดใน การทำบุญทางพระพุทธศาสนา โดยตามประวัติแล้วโยมเจ้าชายสิทธัตถะนี่เมื่อทรงผนวดเป็นพระโพธิสัตว์แล้ว ในขณะนั้น ยังไม่มีการ ในในขณะที่ยังไม่ตรัสรู้ ความเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ ออก พระองค์ก็ออกเดินทางจากกรุงกรุงกบิลพัสดุ์มุ่งไปสู่แคว้นมคธเมืองราชคฤห์ซึ่งก็เป็นเวลา กว่าเจ็ดวันแล้วที่พระองค์ยังไม่ได้ฉันสิ่งใดเลยเมื่อพระองค์เดินทางไป ในเมืองราชคฤห์ก็ทรงเดินบิณฑบาตไปตามลำดับบ้าน ชาวเมืองราชคฤห์เห็นว่าพระองค์ท่านนี่เป็นสมณเพศที่เรียบสงบเรียบร้อยรูปร่างลักษณะดูน่าเลื่อมใสจึงพากัน นำอาหารมา ใส่บาตรนะฮะ พระองค์ก็บิณฑบาตอาหารได้พอสมควรแก่การฉันแล้วก็จึงปลีกไปที่สวนมะม่วงเพื่อประทับ ฉัน แม้ว่าอาหารเหล่านั้นจะไม่ใช่ของดีเลิศอย่างที่พระองค์เคย ฉันเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแต่พระองค์ก็ทรงสอน อ่า เอง นะฮะ ทีนี้โยมฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารทราบว่าพระโพธิสัตว์ สิทธัตถะเสด็จมาเนี่ยจึงได้เข้าไป ทูลเชิญให้พระองค์ประทับอยู่ที่เมืองราชคฤห์อย่างถาวรแต่พระองค์ก็ปฏิเสธเพราะพระองค์ต้องการที่จะตรัสรู้ธรรมแล้วก็ไม่อาจที่จะอยู่ที่แห่งใดได้นาน เมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้าพิมพิสารจึงได้กล่าวอาราธนาล่วงหน้าว่า ถ้าหากพระองค์ ได้บรรลุธรรมแล้วเนี่ยขอให้เสด็จกลับมา ที่ราชคฤห์แห่งนี้ก่อน นะซึ่งพระโพธิสัตว์ก็ทรงรับคำทีนี้ยอมภายหลังที่พระโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การใส่บาตรครั้งแรกก็เกิดขึ้นนะโยมนะ ขณะที่พระองค์เพิ่งจะ ผ่านพ้นการเสวยวิมุตติสุขวิมุตติสุขมา สี่สิบเก้าวันภายหลังจาก การตรัสรู้ เสด็จประทับอยู่ที่โคนต้นราชายตนะก็คือต้นเกต มีพ่อค้าสอง พ่อลูกก็คือตัปปุสะและภริกะนะบางตำราก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะโยมนะ เป็นชาว พม่านะโยมนะ มีพ่อค้าสองคนก็คือตปุสะแล้วก็ภริกะก็นำสินค้าเดินทางผ่านหน้าพระองค์มาพอดี สองพ่อลูกเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ในอาการสงบนิ่งน่าเลื่อมใสเหมือนกับผู้ที่ได้รับ ประสบชัยชนะในการต่อสู้แล้วก็กำลังพึงพอใจกับชัยชนะนั้นอยู่ ก็เกิดความศรัทธานำข้าวสตุกก้อนสตุกผงหรือว่าข้าว ข้าวตู้หรือข้าว คั่วผง ขนมผงอย่างนี้หรือขนมแห้งที่ ไม่บูดเน่า ไปถวายเพื่อใส่บาตรเป็นปฐมทานแก่พระพุทธองค์ นะ ในขณะที่พระองค์ ยังไม่มีบาตรจะรับโยมและไม่ค่อยจะรับได้ด้วยนะมือ เพราะเกรงจะผิดนะประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนซึ่งพระประสงค์ครั้งนี้อยาก ทราบให้ อยากทราบไปถึงยังท้าว เท ท้าวมหาราชทั้งสี่ แห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาทั้งสี่พระองค์จึงได้เสด็จลงมาประกอบ ประทานบาตรศิลาองค์ละใบนะฮะ องค์ละใบนะโยมนะ แล้วก็จึงได้รับ แล้วก็อธิษฐานด้วยบารมีของพระองค์ให้รวมเป็นเป็นใบเดียวนะ จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอธิษฐานบาตรให้เป็น ใบเดียวแล้วก็ จึงได้รับการบิณฑบาตด้วยข้าวสตุก้อนสตุผงของสองพ่อลูกได้ตปุสาและปริกะนิยมถือว่าเป็นบุคคลคู่แรกนะที่ได้ ใส่บาตรพระพุทธเจ้าแล้วก็ถือว่าเป็นพุทธสาวกชุดแรกในโลกนะส่วน การ ออกบิณฑบาตของพระภิกษุจะ ยังประโยชน์แก่ชาวบ้านแล้วก็เป็นบุญได้ก็เพราะ ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาส ทำทานกับเนื้อนาบุญที่ดีนั่นเอง พระพุทธองค์ก็ทรงกล่าวสรรเสริญการบิณฑบาตว่าเป็นกิจอันประเสริฐ นะฮะ การบิณฑบาตนั้นถือว่า เป็นการเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เสียสละของที่ตนมีอยู่เพื่อทำทานนะอันเป็นการขจัดกิเลสพื้นฐาน อย่างหยาบที่สุดก็คือความโลภและความ และออกจากใจของเราเองให้ได้นะแล้วก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางหนึ่งด้วยนั่นเอง นะครับ การเผยแผ่พุทธศาสนานั้นก็หมายความว่าเวลาที่พระท่านรับอาหารแล้วท่านก็ต้อง ตอบแทนคืนด้วยการให้ความรู้นั่นก็คือพระธรรม เป็นการตอบแทนผู้ให้ทานนะ ซึ่งก็ถือ เป็นสิ่งที่ผู้ถวายทานหรือตักบาตรนั้น ต้องต้องการที่สุดนั่นเองในยามนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสอนุโมทนาบุญหรือแสดงธรรมทุกครั้งเมื่อ ได้รับอาหารหรือได้รับการบิณฑบาต หรือแม้แต่การนิมนต์ไปฉันที่ใดก็ตามเดี๋ยวเมื่อทรงปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยแล้วก็จะทรงประทานพรแสดงธรรมกล่าวอนุโมทนาบุญ รวมถึงอธิบายถึงอานิสงส์ที่ผู้ทำบุญจะได้รับภายหลัง จากการทำทาน นะ ว่าจะทำให้เป็นสุขได้ทั้งในภพชาติปัจจุบันแล้วก็ชาติหน้า ทีนี้อาจมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะการบิณฑบาตนั้นเป็นการเบียดเบียนคนยากจนหรือไม่ โยมว่าเบียดเบียนไหม อืม เพราะในบางพื้นที่บางแห่งเป็นท้องถิ่นทุรกันดารประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้เหล่านี้ อาจจะตั้งปัญหา สงสัย เพราะ ตนเองแทบจะไม่มีการ ไม่มีอะไร กินอยู่ นะในพื้นที่เหล่านี้อาจจะตั้ง ปัญหาสงสัยได้นะเพราะตนเองแทบจะไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วยิ่งพระภิกษุหรือสามเณรเดินทางมาบิณฑบาตก็ต้องหาอาหารหรือสิ่งของมาถวายให้ท่านก่อน จึงมีบางคนที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจอาจจะเชื่อว่าการบิณฑบาตของพระภิกษุเนี่ยจะกลายเป็นการเบียดเบียน ผู้คนทางอ้อมนั่นเอง โยมในสมัยพุทธกาลชายหนุ่มชื่อนายคามณีอสิพันธกะบุตรนะ ก็ได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ตามคำแนะนำของนิครนนาถบุตรว่าขณะที่หมู่บ้านนาลันทคามเกิดเหตุการข้าวยากหมากแพงประชาชนเลี้ยงชีพโดยฝืดเคืองต้องจับจ่ายอย่างอัตคัดแล้วเหตุไฉนพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ จึงยังคงจาริกไปเพื่อบิณฑบาตในนารันทคามแห่งนี้นะจะไม่เป็นการเบียดเบียนชาวบ้านอีกหรือพระพุทธองค์ก็ทรงมีพระดำรัสตอบว่า ดูก่อนนายคามณี นะ แต่ภัททกัปนี้เก้าสิบเอ็ดกัปที่เราระลึกได้ เราไม่รู้สึกว่าเคยเบียดเบียนครอบครัวไหนด้วยการถือเอาภักษาที่สุกแล้วเลยอันหนึ่งเล่าครอบครัวใดมีฐานะมั่นคงมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีเงิน และทองมากมา มี ทรัพย์คืออุปกรณ์มากมีทรัพย์ก็คือข้าวเปลือกมาก อ่า ครอบครัวทั้งปวงนั้นเจริญขึ้นเพราะการให้ทาน อ่าเพราะมีสัจจะ และเพราะมีความสำรวมระวังนะโดยก่อนนายคมณีมีเหตุปัจจัยแปดอย่างเพื่อความดับแค้นแห่งครอบครัวทั้งหลายคือสกุลทั้งหลาย ถึงคับแค้นได้จากเหตุผลดังนี้ก็คือจากพระราชาคือเรียกภาษีแพงไม่ยุติธรรมจากโจรก็คือซึ่งมาปล้นชิงเอาไปจากไฟจากน้ำ ทรัพย์ที่เก็บ ไว้เคลื่อนที่เคลื่อนไปที่นะ อื่นอย่างนี้ คือทรัพย์ถูกย้ายหรือถูกขโมยทรัพย์วิบัติไปเพราะการประกอบการงานชั่วนะ คนทั้งหลาย คนคนทำลายทรัพย์ แห่งสกุลผู้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทำลายแล้วก็กำจัด โภคะเหล่านั้นคือโลกผลาญทรัพย์แล้วก็ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิตดูก่อนนายคมณี ทั้งที่เหตุปัจจัยแปดอย่างเหล่านี้มีอยู่ ผู้ใดพึงกล่าวหา เราอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติเพื่อให้ครอบครัวใดขาดสูญเพื่อให้ครอบครัวเสื่อมเพื่อให้ครอบครัวคับแค้นดังนี้ ผู้นั้นหากไม่ละวาจานั้นไม่ละความคิดนั้นไม่ละความเห็นนั้นต้องดิ่งลงนรกแน่แท้นะ โยมการที่พระพุทธองค์กล่าวเช่นนี้ก็เพราะเหตุที่จะทำให้ผู้คน ยากจนและลำบาก ยากเข็นได้อ่ายากเข็นได้นั้นก็เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เพราะคนที่ไม่เคยให้ทานย่อมต้องขาดแคลนทรัพย์นะโยมนะฟังดีๆนะ อ่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่พระพุทธเจ้าหรือพระภิกษุจะมาบิณฑบาตหรือไม่แม้แต่น้อยเวลาที่พระภิกษุรับอาหารใดๆท่านก็ไม่เลือกรับ ใครให้อะไรท่านท่านท่านก็รับแล้วก็ฉันอย่างนั้นด้วยความไม่ มีความยึดมั่นถือมั่นก็ทำเพียง ฉันเพื่อให้กายตั้งอยู่ได้แล้วก็อุทิศมอบบุญแล้วก็ทำกลับไปให้ผู้ที่ทำทานนั้น นะฮะการที่พระท่านเดินบิณฑบาตนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิดโอกาสอันดีที่จะทำให้เรามีสิทธิ์ได้สร้างบุญกุศลแล้วนะฉะนั้นอย่าพึงสงสัยในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติแล้วก็มอบหมายแนวทางเหล่านี้ให้พระภิกษุทั้งหลาย ที่ท่านได้ปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะ ทีนี้โยมนอกจากการบิณฑบาตยังมีความหมายแอบแฝงที่แสดงถึงความขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติธรรมด้วย โดยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าการที่เราตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณนี้ก็เพราะด้วยความขยัน ไม่ได้มาเพราะความเกลียดค้านนะ ฉะนั้นกิจวัตรของพระองค์ที่ทรงประพฤติปฏิบัติตลอดเวลาก็คือรุ่งเช้านี่จะบิณฑบาตนะพระพุทธเจ้า เย็นก็ไม่ขาดแสดงธรรมสอนพระเวลาค่ำกลางคืนพร่ำก็ตอบปัญหา เทวดาแล้วก็นักปกครองนะ นี่คือพุทธกิจที่พระพุทธเจ้าท่านท่านทรงกระทำ อย่างเสมอนะโยมนะทีนี้การบิณฑบาตนอกจากจะเป็นการเปิดโอกาสให้ปุถุชนได้ทำบุญแล้วเนี่ยโยม ยังเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้เรารู้จักอยู่ครองเรือนแล้วก็ประกอบอาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียรโดยไม่ประมาทอีกด้วยทั้งนี้ก็คือความหมายของการบิณฑบาตของพระพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุ ที่ ต้องยึดถือปฏิบัติให้สม่ำเสมอตลอดไปนั่นเองนะโยมนะ อย่างนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ดังที่พระอาจารย์ได้ขึ้นหัวข้อว่าเอ๊ะการใส่บาตรยังไงให้ได้บุญมาก นะ โยมการใส่บาตรให้ยังไงให้ได้บุญมาก นะ การทำบุญด้วยการใส่บาตรหากต้องการให้ได้บุญมากโยม อขอให้โยมพึงเข้าใจว่าเจตนาและผู้ที่รับทานถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับผู้ให้ทานเพราะบุญจะสำเร็จ ได้แรงเพียงคนเดียว หรือก็ไม่นะโยมนะฉะนั้น จะสำเร็จแรงเพียงใดก็อยู่ที่เจตนาและคุณสมบัติของผู้รับทานนั้นเป็นหลัก ฉะนั้นโยมการใส่บาตรจะให้ได้บุญมาก หรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่โยมต้องให้ครบองค์ประกอบองค์ประกอบสามอย่าง นะโยมนะ หนึ่งก็คือของที่นำมาใส่บาตรต้องเป็นของบริสุทธิ์นะโยมนะ อาหารทานทั้งหลายแล้วก็ส่วนประกอบที่จะนำมาทำทานต้องเป็นของที่ได้มาโดยสุจริต การได้มาซึ่งของเหล่านี้โยมคือได้มาจากการประกอบวิชาชีพที่สุจริตด้วยแรงด้วยกำลังของตนเองอย่างแท้จริงไม่ใช่ ของที่ยืมมาขอมานะ ซึ่งแม้ผู้ที่ให้ยืมหรือให้มานั้นโยมจะเต็มใจให้ก็ตามก็ยังได้บุญ ได้อานิสงส์น้อยกว่าการได้ลงแรง หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง อาหารที่จะนำมาถวายนั้นไม่ไม่ควรได้มาจากการเบียดเบียนผู้อื่นเช่นการไปฆ่าสัตว์มาประกอบอาหารด้วยตนเองเพื่อหวังจะนำเนื้อสัตว์เหล่านั้น มาทำอาหาร ไปทำบุญกับพระนะ การที่เราได้เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น มาทำบุญตักบาตรนั้นโยมแม้ จะเอาไปทำบุญ ก็จะได้บุญเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะโยมนะฉะนั้นหากเราต้องการจะประกอบอาหารเพื่อถวายพระก็ควรที่จะไปซื้อวัตถุดิบ เอามาจากตลาดนะโยมนะ โดยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการฆ่าสัตว์นั้นถ้าหากสัตว์นั้นมันตายเองเพราะธรรมชาติหรืออุบัติเหตุก็ย่อมถือว่าเป็นวัตถุทานที่ดี นะโยมนะ คือไปซื้อเนื้อที่แล่ หรือ ทำพร้อมขายไว้เรียบร้อยเหมือนการซื้อหาวัตถุจำเป็นอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของวัตถุทานนี้โยมมีปัจจัยรองลงมาที่จะทำให้ผลแห่งการทำบุญตักบาตรนั้นเกิดอานิสงส์มากยิ่งขึ้นก็คือคุณภาพของวัตถุทานมีอานิสงส์ต่างๆกันไปนะแม้จะได้ชื่อว่า ของที่เราใส่บาตรจะหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงได้มาอย่างบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนใครก็ตามนะหากมีความประณีตในวัตถุทานนั้นโยมผลแห่งบุญก็ไม่ต่างกันเนื่องจากกำลังใจแห่งการละความโลภนั้นได้มีมากกว่า นะ ลักษณะสิ่งของต่างๆที่นำมาทำบุญตักบาตรก็จะมีอยู่ สามชนิดก็คืออาหารหรือทานที่เลวกว่าที่ตัวเองบริโภคเขาเรียกทาสทาน แม้จะอาหาร ทานมาได้ด้วยทรัพย์ของตนเองแต่ยังมีความตระหนี่ในใจอยู่บ้างไม่อยากจะให้ผู้อื่นได้ของที่ ที่ดีกว่าตนนะ ตนเองรับประทานข้าว สวยอย่างดีแต่เวลาทำทานนั้นกลับให้ปลายข้าว ซึ่งความหมายผู้ให้ทานนั้นยังมีกิเลสคือละความตระหนี่ติดอยู่ในใจพอสมควรนะฮะ สองก็คืออาหารทานที่มีคุณภาพเสมอกับที่ตัวเอง เคยบริโภคก็เรียกสหายทาน คือเรากิน เคยกินอย่างไรก็ให้ทานไปอย่างนั้น นะโยมเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจการเสียสละที่กว้าง ไกลขึ้นไปปรารถนาให้พระภิกษุท่านได้ฉันอาหารที่มันเหมือนกับที่เรากิน เวลาเรากินข้าวสวยหอมมะลิเราก็เลือกเอาข้าวสวยหอมมะลิที่เราได้กินนี่ไปถวายท่านนะก็เป็นการละความ ตระหนี่หวงแหนได้มากขึ้นนะ และประการที่สามโยมอาหารหรือทานที่ดีกว่าที่ตนเองเคยบริโภคก็เรียกสามีทานนะไม่ใช่ว่าผัวทานนะ เป็นศัพท์เป็นชื่อ ลักษณะของการให้ทาน เช่นนี้โยมก็เป็นการให้ที่ถือว่าเป็นการบูชาด้วยความเคารพยิ่งนะ และสามารถละกิเลสได้ในเรื่องความตระหนี่ที่อยู่ในใจได้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นเมื่อมีการหุงข้าวสำหรับจะใส่บาตรพระก็ต้องตักเอาข้าวปากหม้อไว้ใส่บาตรพระ ตอนเป็นเด็กอาตมาภาพนี่จะยึดถือปฏิบัติแบบนี้คือยายแกจะสอนนะ ทีนี้ข้าวส่วนปากหม้อนั้นถือว่าเป็นข้าวส่วนที่มีคุณภาพแล้วก็หอมอร่อยที่สุด ให้ไปทำบุญส่วนข้าวปากหม้ออีกส่วนที่ต่ำลงไปก็จะเตรียมไว้ให้บิดามารดารับประทาน และผู้ทำทานนั้นก็จะกินข้าวส่วนที่เหลือนะโยมนะ บางทีอาจจะเป็นข้าวแห้งข้าวตัง นี่คือการให้ทานด้วยอาการที่ประณีตกว่าที่ตัวเองให้ใช้สอย นะให้ทาน หรืออาหารที่ประณีตกว่าที่ตัวเองใช้สอย ซึ่งผลบุญและอานิสงส์นั้นก็ย่อมนะได้ไป ตามส่วนนั่นเองนะฉะนั้นโยมวัตถุทานต้องบริสุทธิ์นะการที่จะได้ใส่บาตรให้ได้บุญมากหนึ่งวัตถุทานต้องบริสุทธิ์สองเจตนาของการให้ก็ต้องบริสุทธิ์ นะโดยเฉพาะจุดมุ่งหมายของการให้ทานที่แท้จริงก็เพื่อเป็นการขจัด ความโลภในใจเราออกไปนะขณะเดียวกันก็ มีความประสงค์ที่จะต้องการให้ผู้อื่นได้รับความสุข ถ้าให้ทานด้วยเจตนานี้แล้วโยมก็สามารถในการเรียกได้ว่าเป็นเจตนาที่ดีมีความบริสุทธิ์นั่นเอง นะ ทีนี้โยมประการแรกเราต้องระวังในเรื่องของการทำบุญ ตักบาตรให้ทานนี้ว่าอย่าทำ เพราะต้องการเอาหน้า อย่าทำทานใส่บาตรเพราะฝืนใจทำและอย่าทำทานเพราะอยากได้อยากมีในทรัพย์หรือ สิ่งที่ หวังผลแห่งทานนั้นนะโยมการทำทานเพราะต้องการเอาหน้า โดยทำเพื่อ ทำเอือดทำอวดผู้อื่นว่าตนเองร่ำรวยมีทรัพย์ หรือมีของดีก็หวังจะนำมาถวาย หรือทำไว้อวดเช่นทำบุญตักบาตร ด้วยอาหารข้าวหวานชั้นเลิศจำนวนมากๆนะ เพื่อต้องการแสดงจุดประสงค์ว่าตนเองร่ำรวยมีกำลังทรัพย์มาก นะฮะ จึงต้อง จึงต้องทำมากเพื่อให้คนอื่นๆนี่เกิดความยำเกรงนะโยมนะ ทีนี้ซึ่งแม้จะ เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการดีต่อผู้รับแต่ความปรารถนาต้องการให้ตนเองได้รับการยกย่องนับถือว่าใจบุญถ้าตนเองไม่มีเจตนาสงเคราะห์จะสงเคราะห์ผู้อื่นทำเพราะอยากได้หน้าได้เกียรติเพิ่มอย่างนี้โยมผลแห่งการทำบุญตักบาตรนั้นก็ มีน้อยนิดเท่านั้นนะฉะนั้นการทำบุญตักบาตรด้วยความฝืนใจทำนะ เพราะต้องทำแบบเสียไม่ได้หรือเพราะเสียเสียดายเช่นคนอื่นบอกให้ตนเอง มาทำบุญตักบาตรเสียบ้าง นะแต่ตนเองไม่มีศรัทธาจะทำทานหรือ อพอจะมีบ้างแต่ก็มีทรัพย์น้อยเสมออย่างนี้ก็จงจำไว้ทานทำทานไปด้วยความเกรงใจผู้อื่นนะโยมนะหรืออาจจะทำเพราะเกรงว่าจะเสียหน้านะโยมนะ จึงได้สละทรัพย์ทำบุญไปด้วยความจำใจยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งเสียดายนะโยมนะให้ไปแล้วก็ยังทุกข์ใจหรือแม้แต่ นึกโกรธที่ผู้มาบอกบุญทำให้จิตใจเศร้าหมองลงอย่างนี้ ก็ได้บุญน้อยยิ่งถ้ามีความโกรธมีโทสะจริตแรงกล้าขึ้นก็ คือไม่ได้บุญเลยนั่นเองนะโยมนะ ฉะนั้นก็ พูดแล้วก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดก็คือ ผู้ให้ต้องบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็สามถวายกับพระสงฆ์ ก็ย่อมจะได้อานิสงส์มากกว่าถวายหรือว่าให้กับคนธรรมดานั่นเอง เพราะอาตมาภาพไม่ได้พูดเองนะพระพุทธเจ้าท่านพูดว่าให้ทาน กับสัตว์เดรัจฉานเป็นร้อยครั้ง ถามว่าได้บุญไหมได้แต่อานิสงส์นั้นก็ยังไม่เทียบเท่ากับ นะ ให้กับ มา มนุษย์ผู้มีศีล อ่าผู้ผู้ไม่มีศีลให้กับมนุษย์ผู้ไม่มีศีลเป็นร้อยของผลบุญนั้นก็ยังไม่เทียบเท่าให้กับศีลห้าเพียงแค่ครั้งเดียวนี่เห็นไหมโยมอานิสงส์มันก็จะต่างกันฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนเราทำไมจึงนิยมในการที่จะให้ทานหรือว่าทำบุญกับพระสงฆ์นะโยมนะเพราะว่าพระสงฆ์ท่านเป็นเนื้อนาบุญ นั่นเองนะโยมนะ <laughs> อ่ะก็คงจะ เอาไว้เพียงแค่นี้แหละโยมเนาะ ในการพูดธรรมะ ให้เราท่านทั้งหลายได้ได้ฟังกันวันนี้ก็ยังสลืมสลืออยู่ พูดไปพูดมาก็ยังสมองมันยังเบลออยู่นะโยมนะ <laughs> เพราะว่าง่วงอยู่ด้วยนะโยมนะ อ่า วันนี้ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องทำบุญอ่าใส่บาตรยังไงให้ได้ให้ได้บุญมากนะโยมนะการใส่บาตรมันก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแหละนะโยมนะสมัยพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่นะ แล้วก็อยากจะฝากว่าการใส่บาตรยังไงให้ได้บุญมากโยมเวลาทำบุญอะไรก็แล้วแต่โยมต้องให้ให้ครบองค์ประกอบสามอย่าง นะดังที่พระอาจารย์ว่าวัตถุทานบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์ถวายกับพระสงฆ์ในบุญก็จะเกิดขึ้นกับเรา แต่เวลาเราจะใส่บาตรเราก็ต้องอธิษฐานโบราณท่านว่าอธิษฐาน ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ จะทำการสิ่งใดจิตใจเป็นสำคัญ ข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมน้อม ใส่บาตรพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานใครถึงเมืองแก้วใครแคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาในอนาคตกาลนั้นใกล้นี้เถินก็ว่าไป นะโยมนะหรือจะอธิษฐานแล้วก็อยากจะบอกนะอยากจะย้ำโยมทุกครั้ง นะ ที่เราทำบุญของหลุดจากมือใส่บาตรลงไปปั๊บให้เรานึกอุทิศบุญทันทีเลย เราจะอุทิศให้ใครก็ว่าไปเลยอย่าไปรอตอนที่ พระท่านจะกรวดน้ำถึงจะอุทิศถามว่าตอนนั้นได้ไหมก็ได้เหมือนกัน นะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือของหลุดจากมือปุ๊บให้เราอธิษฐาน อุทิศบุญปั๊บเลยนะโยมนะ ฉะนั้นก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิด เตือนใจกันสำหรับในเช้าของวันนี้นะโยมเนาะ